ครับผมกาสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภุสุขคน เหมือนเดิมนะครับต้นคลิปผมก็จะวางตัวนี้ไว้ให้ตลอดนะครับ ตัวนี้ นะ มันเป็นเรียกว่าพระเอกของช่องเลยล่ะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลขเยอะหน่อยนะ แต่เขาเดินดีเดินยาวนะครับสองปี <coughs> อันนี้สองปีสามปีไม่มีโม้จริงๆนะครับสำหรับท่านที่ติดตามอยู่จริงจะรู้ นะเขาเขาเดินดีเข้าตลอดนะครับหลุดยากซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้นะครับ แต่สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ก็ ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าตัวเลขมันเยอะแต่ซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่ภายในนี้เป็นชุดโครงสร้างสองตัวบนล่างนะอันนี้ นะ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ก็ลองแคปไว้ดูนะครับลองแคปไว้ดูเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะอันนี้ผมจะวางต้นคลิปให้ทุกคลิปเลยนะครับสำหรับ ทางช่องนะ ต่อไปนะครับ เลข บนนะเลขบนสองตัวบนนะอันนี้เป็นสองตัวบน จากทางช่องนะครับจากทางช่อง นะมันก็ อันนี้เป็นครบบนก็คือศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้าก็คือมาครบ หรืออย่างน้อยๆก็ติดสองตัว นะแล้วอันนี้ เป็นมาได้สองถึงสามตัวนะสี่ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งนะครับแต่ถ้าเราจะเอาตัวชน มันก็ชนกันที่สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งนะสี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งนะครับถ้าจะเอาตัวชนนะสี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งซึ่งสูตรนี้ ปกติเขาจะเดินอยู่สิบหน่วย นะครับ มาสามตัวก็มี นะเป็นสูตรเก่าที่ใช้มายาวแล้วล่ะนะ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรนี้นะวันนี้นะ สำหรับ อันนี้ผมจะย้อนให้ดู นะแต่แต่ แต่ย้อนไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่มันเป็นสูตรเก่านั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวนะ เออนี่ นะครับมันเป็น มันเป็นสูตรเก่า นะเป็นสูตรเก่าอ่ะไปชนกล้องแล้ว เป็นสูตรเก่านะครับที่ใช้มาตั้งแต่นู่นแปดหกสาม อ่า แปดหกสามนี่เข้าสามตัว แล้วก็เขาจะเดินสิบหน่วยใช่ไหมออกศูนย์เก้านะครับ อันนี้ เจ็ดเก้า ออกศูนย์ศูนย์วันเบิ้ลก็ต้องทำใจ ออกอ่าสาม เจ็ดเจ็ดอันนี้มาสามตัวสามเจ็ดเจ็ดนะครับ แปดกับเก้า แปดเก้าสี่โอเคสามตัว หกกับสาม สิบหน่วย ครับหกเจ็ดแปดออกหกแปดเจ็ดอันนี้ก็มาสามตัวแล้วก็มีสองสองเจ็ดนะสอง สองเจ็ด นะครับ สามแปดแปดใช่ไหมสามแปดแปดเพราะว่าเขาเบิ้ลมันก็นะ เอ่อ สาม ศูนย์เก้านะครับ ห้า อ่าเอาสามศูนย์เก้าใช่ไหมมันมันมาครบสามตัวแล้วทีนี้ ห้าสองก็เดินสิบหน่วยแล้วก็มาปิดท้ายด้วยงวดนี้นะครับปิดท้ายด้วยงวดงวดนี้ก็คือ อ่าสาม เก้าสองนะครับสามเก้าสองใช่ไหม พอสามเก้าสองปุ๊บ เขา อ่า เขาเขาไม่เดินสิบหน่วยละ นะครับผมก็เลยไม่ไม่ไม่อ่าค่อยนำเสนอเท่าไหร่นะแต่ผมก็ยังใช้อยู่นะส่วนตัวเพราะว่าผมเอาไปประกอบกับสูตรอื่นๆนะครับวันนี้ห้าหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดหนึ่งสอง ออกที่สองสี่หก อ่ะเขาเดินร้อยกับหน่วยเห็นไหม แต่เขาก็ยังมีประโยชน์อยู่อย่างน้อยๆห้าตัวเนี่ยติดสองตัวนะครับ อ่า สามสี่ห้าเก้าศูนย์ก็ ออกสามสองสี่อันนี้ก็ร้อยร้อยกับหน่วย แล้วก็มาแปดเก้าศูนย์ สี่ห้าออก อ่า แปดห้าสองอันนี้ไปที่ร้อยกับสิบนะครับอย่างน้อยๆเราเราเราก็ เขายังติดสองตัวอยู่ก็ถือว่าโอเคนะภายในเลขห้าตัวอ่ะเรามาดูกันนะ นี่แหละอันนี้ก็ของเดิมนั่นแหละนะของของเดิม สามแปดแปดใช่ไหมอ่าตัวนี้มาสามตัวนะเพราะว่าเขาเบิ้ลหลัง นะครับสามแปดแปดแล้วก็ อ่าสามศูนย์เก้าอันนี้มาสามตัวอีก สามศูนย์เก้า ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองออกสามห้าสอง สิบหน่วย สองสามสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดเพิ่มหนึ่งเป็นเก้า อ่าสามเก้าสอง สามเก้าสอง สามตัว ห้าหกเจ็ดเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดเท่ากับเลขหนึ่ง สอง อ่าออกที่สองสี่หก สองกับหกนะครับเขาเดินเนี่ยหลังจากนั้นเขาจะเขาจะเดินอย่างนี้ คือภายในห้าตัวอย่างน้อยเขาก็ติดสองตัวมันเป็นสูตรเดินยาวแล้วเขาไม่หลุดนะครับมันก็นี่แหละจุดน่าสนใจของมัน นะครับ บางท่านก็เฮ้ยสิบก็คือสิบที่หน่วยก็คือหน่วยนะอันนี้คนทำเยอะแล้วล่ะนะ สิบบน ชนสามสูตรก็มีห้าสูตรก็มีแปดสูตรก็มีตัวชนไม่มาก็เยอะแยะนะพี่น้องก็เห็นเห็นกันอยู่โอเค อ่าต่อไปสามสี่ห้าห้าบวกสี่เป็นเก้าเพิ่มเป็นสิบสามสี่ห้าเก้าศูนย์ออกสามสองสี่ อ่าสามสี่ นี่เขาร้อยหน่วยร้อยหน่วยแล้วงวดต่อไปแปดเก้าศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่เพิ่มเป็นห้า แปดเก้าศูนย์สี่ห้าออก แปดห้าสอง แปด กับห้าอ่ะตัวนี้ นะ แปดกับห้าต่อไป เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้าเป็นหก เก้าศูนย์หนึ่งห้าออกที่แปดหกห้า อันนี้กลับมาที่สิบหน่วย สามสี่ห้าเก้าศูนย์ออกสามห้าหก สามห้านะ เดินที่ ร้อยกับสิบวันนี้นะครับสี่ห้าหกศูนย์หนึ่ง นะ สี่ห้าหกศูนย์หนึ่ง ผมก็นี่ก็คือสูตรนี้นะครับ สี่ห้าหกศูนย์หนึ่ง นะ ก็คือสูตรนี้แหละสี่ห้าหกศูนย์หนึ่งอาจจะติดให้เห็นสองตัวนี้เราเอาอาอาจจะติดสองตัวใช่ไหมเรามามาชนกับครบบนใช่ไหมมันมันจะชนที่ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับศูนย์หนึ่งสี่ห้า ศูนย์หนึ่งสี่ห้านะครับตัวชนนะไอ้พวกนี้มันจะมาแล้วละสองตัว นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด นะหรือใครจะเอาหกใส่ นะมันก็ไม่แน่ เอ่อ โอเคนะถ้างั้นเดี๋ยว ผมขออนุญาตนะครับ ตัดเป็นคู่ x ให้เผื่อว่านะ เผื่อว่าพี่น้องบางท่านนะครับได้เลขวิ่งเลขอะไรมาอาจจะ จับใส่อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เน้นย้ำว่าเป็นคู่โต๊ดนะ อ่าเป็น มันจะเขียนเป็นสามตัวเลยล่ะ สาม ตัวบน นะครับ สิบหก เผื่อนะครับอันนี้คือเผื่อ เผื่อบางท่านนะครับอาจจะมีดวงมีโชค ไปไปไปตัด ไปจับ อ่าแล้วมันมัน เกิดพี่น้องได้เลขวิ่งมานะครับพี่น้องก็เห็นว่าเออ สูตร เนี่ยมันเป็นสูตรเก่านะครับมันเป็นสูตรเก่าแล้วเราใช้จริงมันแล้วมันเดินยาวมาเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เดินมันแต่ก่อนนะมันเป็น ครบสองตัวบนหรือมาได้ทั้งสามตัวใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะมาสองตัวตลอดหลังจากนั้นมันก็เป็นคู่โต๊ดนะเน้นย้ำนะครับเขาว่า ร้อยกับหน่วยร้อยกับหน่วยร้อยกับสิบ นะแล้วก็มีมีบางงวดงวดเมื่อกี้มันก็ ที่ให้ดูมันก็ นั่นแหละตามนั้นนะทีนี้มาจับกันนะครับมันก็ต้องเป็น เดี๋ยวนะผมจะเขียนใส่ตัวนี้ก่อน สี่ ห้าหกศูนย์หนึ่งนะนี่เราเราจะจับเป็นคู่โต๊ด นะครับแล้วก็ให้พี่น้องไปหาใส่อีกตัวหนึ่งดูซิ อ่าใครจะจับถูกนะครับ เราก็ต้องจับเป็น สี่ ห้า หาใส่อีกตัวหนึ่ง สี่หก หาใส่อีกตัวหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่งอ่ะ กรณีที่สี่นะครับ ถ้าห้ามามันก็จะเป็นเลข ห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง ก็คือเขาเขาอาจจะไม่ใช่อ่า ร้อยกับสิบหรอกนะอาจจะเป็นร้อยกับหน่วย อ่าหรือถ้าโชคดีมันก็อาจจะเป็นสองตัวแต่ไอ้ห้าหกหกห้านี่ออกออกออกมาแล้ว สองงวดนะ อ่ะมันอาจจะเป็น อ่าตัวมันมันจะมีตัวอื่นมาขั้นไง นะมันอาจจะไม่ห้าหกอย่างนี้หรอกมันอาจจะเป็น อะไรมาอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยห้า แปดหกห้าเก้าหกอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะไม่อยู่ข้างหลังแบบนี้นะก็คือเน้นย้ำว่าเป็นคู่โต๊ดนะ อันนี้ก็แคปหน้าจอเหมือนกันนะ แล้ว นะครับ มีหลายๆท่านขอมาบอกว่า อยากได้ชุด สองตัวมาตัวนะครับงวดที่แล้วนี่มันเป็น ห้าศูนย์หกหนึ่งนะครับงวดนี้ งวดนี้ ยังคงได้เลขตัวนี้ ห้า กับศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว งวดนี้นะ สี่ กับเก้า และ เจ็ดกับสอง นะเจ็ดกับสอง งวดที่แล้วนี่มัน มันได้ห้าศูนย์แล้วก็หกหนึ่ง หกหนึ่งผมก็เลยลงเป็นอ่าห้าศูนย์กับหกหนึ่งแค่นั้นพอแต่ทีนี้ สามสูตรนะครับงวดนี้มันไม่ชนก็คือห้าศูนย์ สี่เก้าแล้วก็เจ็ดสองนะครับ ห้าศูนย์ สี่เก้าแล้วก็เจ็ดสอง นะ อ่าสลับเลขบนนะครับนั้นก็ อ่าห้านะ แต่แต่คู่อย่างนี้เขาก็มาได้นะห้ามากับศูนย์ สี่กับเก้าเขาก็มาได้นะผมก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะจะเข้าจะหลุดแต่สูตรเนี้ย เราเราก็ ใช้กันอยู่งวดที่แล้วก็ใช้นะครับว่ามันเป็นห้าศูนย์กับสี่เก้านะครับบางท่าน อาจจะได้วิ่งเจ็ดบางท่านอาจจะได้วิ่งหกวิ่งเก้าวิ่งแปดอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ อันนี้ก็คือตามสูตรนะครับได้ออกมาแบบนี้วันนี้ได้ห้าศูนย์ สี่เก้าแล้วก็เจ็ดสองนะครับ แต่ถ้าถ้าตามหลักนะครับ ตามหลักตาม ช่องของเรานะที่ มันจะไม่มีเลขนี้นะ ก็คือผมก็ไม่ได้รับประกันหรอกแต่ผมก็ทำอย่างเงี้ยนะมา สี่งวดห้างวดแล้วล่ะที่เราถูกโต๊ดถูกตรงงวดหนึ่งมั่งแต่ที่เหลือน่าจะเป็นโต๊ดทั้งหมดสี่งวดห้างวดแล้วล่ะนะ วันนี้นะครับไม่มีสองสามหกเจ็ดนะครับงวดนี้ไม่มีสองสามหกเจ็ด นะ อืม เลขบนนะ จะไม่มีสองสามหกเจ็ดเพราะฉะนั้นนะศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดเก้า นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด อ่ะอันนี้ก็เป็นคู่โต๊ดเหมือนเดิมนะอ่าแคปหน้าจอแล้วก็ไป ไปไปไปจับดูสินะแล้วก็มันมีอีกสูตรหนึ่งที่ว่าสูตรแต้มคู่หน้าคู่หลังผมก็เคยเคยลงให้ดูไปแล้วมั้งคลิปก่อนเนาะ ก็พิจารณาเอานะสามตัวนะครับผมก็จับให้แล้วแหละแต่มันอะไร ความละเอียดมันยังไง มันยังไม่ไม่เต็มร้อย นะอันนี้เนี่ยพวกเนี้ย มันเลขมันยังซ้ำกันอยู่นะครับยังซ้ำยังอะไรกันอยู่มันมัน อ่ามีบางท่านอาจารย์ทำไมไม่ไม่เขียนเหมือนเดิมไม่ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมครับกว่าที่จะออกมาให้พี่น้องเห็นนั้นนะ อ่าผมใช้ อ่ากระดาษ หลายๆอย่างนะอ่าใบนี้บ้างใบโน้นบ้างใบนี้ใบโน้น เขียนแล้วเขียนอีกเขียนแล้วเขียนอีกนะครับกว่ากว่าจะ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ พี่น้องใจเย็นนะครับใจเย็น นี่นะ ผมตัดใบเนี้ยเละไปแล้วล่ะ อ่ะเป็นเลขบนอ่ะศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าอะไร นะครับ อ่ะเนี่ยมาคิดมาคำนวณมาโต๊ดมาอะไร หลายอย่างนะครับ <coughs> เดี๋ยวนะพี่น้องได้แน่นอนนะครับได้แน่นอน อ่าชุด สามตัวบนเดี๋ยวก็ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะงวดที่แล้วนี่เลขวิ่งของเรารู้สึกว่าจะวิ่ง เอ่อสามกับห้าเนาะเดี๋ยวผมผมผมขอดูเลขวิ่งนิดนึงนะครับ <coughs> แต่มันก็ไม่ได้บวกเยอะหรอกแต่มันมันอยู่เล่มไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงว่ามันมันวิ่งตัวไหนนะ นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ